เจ็ดสิบสอง ที่สิบเอ็ด บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าสุวิสิทธิ์ รหัส สามแปดเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทรมาโน ธานิปรณีหิ จทิสติยาวชิวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จรามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคจันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักคีกาเมจรูเป สิริสิกะรัตเต ตัตลิเควิมานี ทีเประเทจคาเม ตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลถะลวิสมิยะคคัตถพนาคา ติทันตาสนิเคยัง มุนิวะระวัจนัง สาธุทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมปทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีละจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตศีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะเจเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสัทธังวินยูหิปันทิตชนะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลปนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสัสตังนมมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตติน ทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยเจตะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตกุสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุคโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตตุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมทรัสสะธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปลาทังโมหปลา โมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัตถกถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารตัสสะรัตนตยสสะสาธุกังนโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินโมการปภาเวนะวิคัจตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะ สุวัติโหนตุสัพพทานโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสัตถิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายกานัง เทวานัง เอตทังโหสีอยังโขภควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเกนะสัตถิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยานุนะมะยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมัจจิตังวาพหังปสาลิยะยัปปสาลิตังวาพหังสมิจเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภวะควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมคตาอคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุคัมมะกังสุสารติวเนตานิคะอิตวา อินทริยานิรกันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริกังอินทคีลัง โอหะจะมะเมชาเตจนันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสุนากาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตัง ทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสัตตุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสันลินาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธะศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะ ทัสสนังอเปเกสตมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตตสุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตันจะสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวุหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสิโน มุตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังจัสหัสสาหิมวตายคานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสาสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยาคานิงนังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโตปัสสาสติกันตปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชา วิรุณโหตปัสสาสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปัสสาสติยคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพโวอินทนามามหาพลาอิทิ อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาติสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันตันละมนาอัทังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายาคุเตนตุเวเพนตุวิภูจะวิภูโตสหจัตโนกามัสเสโตจะกินุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมปรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจาราชาโนกันตปาสหราชุปิโมตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัทคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายากาสหยาติพิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคาราเจสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโขเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุโตสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาโตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญจามหาวิสมา อสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปลิงสนังราหุปัตตามุปากมุงสมโยธานิปัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปตเทวาปตวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง เวนตุจเทวาสหาลีจะอสมาจตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักตานิปุรคิตวาอาคูมันตวาลหกา วัสุนังวัสโวเสโตสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสเสโน โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลามขิสิการิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจะอเนชกา สุเลยยะยะรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทคูหารโยเทวาเยจโนหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกนัสสาสหอุทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารคชามิสกาจยัสสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังขีมิยาตุสิตายามากันทกาจยัสสสิโนสพิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัญชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทะเกโมคะตลังนาคังจตังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะ โสปะคะสมิติงวนังสหสพมโลกนังมหาพมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมมะเกมารเสนาภิกามิ ปัสสะกันนัสสะมันทิยัง เอตาคันนตะพันธะราเคนะพันธมัตตุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปารินาตละมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุตาวติสังกุโตอสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานัจกุมารโตมันตยิสัทธาสวเกสาสเนระเตมรสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตปปมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปัตติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังอุปัฏฐารัสสะสังคโหอนาคุลาจักกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธัญญะจะ ธรรมจริยาจะ ญาตกานันจะสังคโหอนะวัจจานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุตีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจจา เอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะชัจจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมมิหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพะมะปราชิตาสัพพะโสติงคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสกเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทธชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขัตตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนะปิชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทศาสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควาตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพรูปตายมาสัมมโนคารุยถาตุมิตุเมเหอัตนาวชานิยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวินยูคารหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปะชะเฮยถะยถาตุมเหอัตนาวชานิยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนิตสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนิตสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโกโยทกาเยนะสัญญโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพยาตัจฉิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจติกมังอริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถะตีตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุภรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโออโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณปัจจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวา ตัสสทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอมหิอภินังปัจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา พยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอมิหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพตา ภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตชนะรักขมตามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามเสยาเทวตาสันติวิหารวัสสินีตุเปกเรปุติกเรตหิงเตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปูชิตาโสถิงกรนเตถวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมมังสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุติงสปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตะปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัจจตเวลิโนสตาทิเตหันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกั้นตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาตถาหนตุอเวลาสุขชีวิโนขิมปะทันจะปะปนตุเตสสาสียตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ